ดูดวงชาวราศีเมถุน ครับ ถ้าถูกรางวัลที่1ครับดวงนี้ไม่มีเหลิง ครับผมท่านว่าท่านจะเหลิงไหม ครับแต่มันก็พูดลำบากนะมันแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน <laughs> ลองเอาเงินมาสัก10 ล้านมาวางนี่มันจะรู้สึกแม่มันพองตัวยิ่งใหญ่เหลือเกิน <laughs> ครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ใครจะไปรู้อ่ะครับแต่ว่าเราจะดูอะไรเราจะดูดวงชะตา ดวงชะตาเป็นยังไง ดวงชะตาของท่านเป็นยังไงได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายแปลว่าอะไรเหลิงไหมคนประเภทนี้ คนมนุษย์สัมพันธ์ดีไงครับราศีนี้ เจอคนเยอะเลย ครับผมและให้เกียรติตัวเองตกตำแหน่งไฮพิเทศด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษามันตีความเลยไม่มีเหลิง ไม่เหลิง นะครับผมแต่ก่อนอื่น นะครับผมท่านใดอยากได้ นางพญาหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกโตจริงเสียงจริงเอาท่านดูเอาเองให้เซียนดูก่อน ครับให้เซียนดูก่อน เซียนดูจะชัดนะครับถ้าดูไม่ชัดขอรูปได้ นางพญาหมอซันได้มาจากเซียนใหญ่นะครับได้มาจากเซียนใหญ่สบายใจได้เปาะใหญ่เอาง่ายๆเซียนใหญ่ดูไม่พลาด ส่วนมากเขาไอ้นี่อยู่แล้ว การันตีอยู่แล้วได้มาจากเซียนใหญ่แล้วหมอซันก็ดูเนี่ยชัดเลยรูปลักษณ์ของหลวงพ่อจง ครับผมปี 2499นะน่าจะเป็นประมาณนั้น490 หรือ 499 นะครับผม 2400 นะปีลึกปี 80 กว่าปีแล้วครับผมหลวงพ่อจง 4,800 บาทท่านใดสนใจทักมานะครับ ครับถ้าหาอยู่นะครับถ้าหาไม่ได้สักทีอาจารย์บางคนก็ปล่อย 8,000 9,000 แล้วแต่ครับหมอซันแบ่งให้ 4,800 นะครับของแท้นะตัวจริงเสียงจริงนะจ๊ะรับประกันตลอดชีพครับผมถ้าไม่แท้เอาไปคืนเซียนได้เลย โอ้เซียนการันตีอีกรอบแล้ว แท้พี่ แท้อาจารย์ อาจารย์ก็ดูก็ใช่ ดูกันหลายคน นะครับผมแท้แน่นอนสบายใจได้นะ ของเก่ามันก็ดูยากนิดนึง นะครับแต่ว่าเซียนเขาจะดูส่วนมากคนไทยเก่งอยู่แล้วเรื่องพระเครื่องดูพวกก็รู้แล้วของแท้ของเก๊ นะครับผมทักไลน์มาซันนี่4289นะครับผม ดวงชะตานี้ถูกรางวัลที่1ไม่เหลิง ไม่มีเหลิงนะผมเพราะว่าตกตำแหน่งไฮพิเทศด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา นะผมดวงชะตาของท่านจะได้ประดิษฐ์ประดอยริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะได้เจอสิ่งใหม่นะผมก็อย่างเช่นถูกปุ๊บ เราเริ่มซื้อบ้านซื้อรถแต่งงานมีลูก นะผมเอาให้ครบเอาให้ที่สบายใจ นะผมแต่เหลิงไหมไม่เหลิงในดวงชะตานี้นะครับเพราะว่ามันตกตำแหน่งที่ดีเราจะเชื่อไปตามไพ่นะจ๊ะ นะผมเพราะฉะนั้นถ้ามีโชคใหญ่เข้ามาในดวงชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะพลิกเปลี่ยนแปรผัน นี่ขอโชว์นี่ก่อน นะแหวนหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะโล่มียันนะผมแต่สภาพน่ารักโดนน้ำมันนิดหนึ่งหมอซันเผลอไปใช้ โชว์อันนี้ไม่ได้แบ่งนะอย่ามาขออาจารย์จนจะหมดตัว หมดแล้วเนี่ยเครื่องรางจะหมดแล้วนะ ครับผมยังหาให้เขาหาอยู่ นะครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนา เทพเทวดาค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา The Star ส่องแสงมนจันทรา นำพาซึ่งความสำเร็จแปลว่าอะไรดวงชะตาจะเปิดครับผมไม่ใช่งวดเดียวต้องมีหลายๆงวดถ้ามีโชคชะตา ผมแปลว่าดวงนี้มาเรื่อยๆถ้ามีโชค นับ The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผัน นับสิ่งต่างๆบังเกิดขึ้นในโชคชะตา นะครับผมในเรื่องโชคลาภเงินทองเข้ามานะผมไม่ใช่เรื่องล้อเล่น นะครับครับสิ่งเหล่านี้บังเกิดขึ้นในโชคชะตานะครับผมเล่าประสบการณ์ นะประสบการณ์นะเพิ่งเจอเลยนะครับผมใส่ชุดกางเกงแดง นะครับผมใส่เสื้อ ไหว้ก่อน ครับผม น่าจะเป็นมาจากเงื่อนพี่รอดแขนพี่รอดหมอสั้นได้แขนพี่รอดมาสีแดง แขนพี่รอด นะครับผมหมอสั้นจิตบอกว่าเนี่ยองค์ท่านเนี้ยคือแขนพี่รอดท่านก็เดิน นะแต่เห็นด้วยแบบเห็นภาพเดินอย่างนี้ นะผมเห็นท่านเดินนะใส่กางเกงแต่หมอสั้นจะกลัวมากนะเวลาเจอคนเจอวิญญาณ อันนี้เป็นความเชื่อนะครับโปรดใช้วิจารณญาณเจอวิญญาณใส่กางเกงสีแดงหมอสั้นจะกลัวมากเพราะอะไร หลวงปู่ฤาษีดำท่านพูดท่านมาทำไม ถ้าเจออย่างเงี้ยจะบอกท่านมาทำไม แต่อันนี้ไม่ใช่นี่ใส่เสื้อด้วยไงใส่เสื้ออ๋อเป็นนักรบ ต้องแยกให้ดีนะ ถ้าเป็นลูกน้องท่านยมราชเนี่ยอันนั้นไม่โอเค อย่ามาไม่เอาอย่าท่านอย่ามา มาไม่ดีนะ ครับผมอย่ามาอันนั้นไม่มาอย่ามาครับผมถอดเสื้อถืออาวุธมาด้วยอันนั้น ครับผมอันนี้ไม่ได้ถืออาวุธใส่เสื้ออ๋อเป็นนักรบ ต้องมาจากแขนพี่รอดแน่เลยหมอสันว่าเพราะเพิ่งได้มาแล้วแขนพี่รอดหลวงพ่อจงนะผมได้มาอีกเส้นหนึ่งสีแดงใส่ชุดสีแดงใช่แล้วแหละ นะครับผมนั่นแหละประสบการณ์เยอะมากแล้วคนอื่นอาจจะงง อาจารย์เป็นอะไรกับพระเครื่องไอเป็นอะไรกับเครื่องรางหลวงพ่อจง เป็นอะไร โอ้โห เองมาเป็นหมอดูแล้วเองลองเจอเรื่องพวกนี้โอ้โห นะผมเขาเรียกว่าทำบุญถล่มทลายเรื่องนรกสวรรค์เนี่ยเชื่อหมดแล้ว เชื่อแบบ 100% แล้ว ปิดทิ้งแล้ว ไม่ต้องมาแบบกังวลใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ เชื่อแบบ 100% นะทำบุญกันทุกวันหมอท่านทำบุญทุกวันนะบอกไว้ก่อนทำบุญทุกวันจนหลวงพี่ท่านลองเรียกหลวงพ่อ บอกอ้าวลูกค้าหลวงพ่อมาแล้ว ขาประจำ มาแล้วครับถวายน้ำปานะนะครับสวดเองด้วยโยมสวดก่อน นะผมเพราะฉะนั้น นะผมสิ่งเหล่านี้อย่าบอกไม่ใครบอกไม่มีจริงท่านอย่าไปเชื่อ หมอท่านบอกมีจริง บอกให้เห็นมากับตา เจอมาทางจิตเจอมาสิ่งต่างๆหมอดูจะเจอเรื่องพวกนี้เยอะมาก หมอซันก็ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะเพราะว่าเรื่องเหล่านี้ มันมีจริงจริงๆนะเรื่องวิญญาณเรื่องเวียนว่ายตายเกิดเรื่องบุญกุศลวาสนาทานศีลภาวนาทำไปเถอะ อย่าตอนตายนะ ผมอย่าให้ท่านโยมมาทูตมาพูด ทำไมตอนนั้นไม่ทำบุญ ทำไมตอนนั้นไม่ทำบุญ ก็ผมไม่รู้อ่ะ ทำไมไม่รู้ ก็ผมไม่เห็นอ่ะไม่เห็นท่านเองเดินตรงไปเลย เพราะฉะนั้นหมอซันบอกไว้ก่อนเลยนะมีจริงนะไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ จะพูดให้เชื่อหรือไม่เชื่อแล้วแต่เรื่องบุญบาปนะโคตรมีจริง นะผมมีจริงแต่ใครเป็นผู้กำหนดไม่รู้นะแต่เรารู้อย่างเดียวครูบาอาจารย์บอกทำไปเถอะ ครูบาอาจารย์สอน ผมจะเสกเลขยันเสกคาถาเนี่ย อันนี้หมอซันเสกเอง พญาเสือโคร่ง อาจารย์เสกพญาเสือโคร่งใช่ เสกเอาไปติดตรง ตามตำราหมอซันไปติดตรงทิศตะวันออกของบ้าน ป้องกันผี หมอซันก็ลองดูซิว่ามันจะเข้ามาได้ไหม ผมปกติมันเข้าได้ด้วยนะมีทั้งมีตะกรุดมีอะไรป้องกันหมดติดผ้ายันติดหู ทำไงดีวะ เปิดตำราก่อน เปิดตำราก่อนตำราหมอซันเปิดขึ้นมา เขียนพญาเสือโคร่งไปติดทางทิศตะวันออก เลขยันเขียนหมอซันก็เขียนเลข1เลข2เลข3ไล่เลยล้อมรอบเสือเอาไว้ ลองดู ไว้ติดไว้ กิ๊บ ไม่มาเลยเข้าไม่ได้ นะผมแล้วก็เรียก จิตต่างๆบอกปิดให้หมดนะไม่อนุญาตให้ไอ้สองผัวเมียนั่นมันเข้า มันเป็นพีสองผัวเมีย ไม่ให้มันเข้านะครับผมปิดมันเอาไว้ มันเข้าไม่ได้เว้ย ปิด กลางกั้นบนอากาศปิดตรงพื้นปิด รูทวารทั้งหมด ปิดให้หมดอันนี้เป็นความเชื่อนะครับผมถ้าเรื่อง ไอ้ไสยศาสตร์เรื่องยันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ปิดเพราะมันเข้าได้เว้ยโอ้ให้ท่านมีของดีเลยเรามีพระขันมีตะกรุด เนี่ยมีพระขันมีตะกรุดมีหมดสาริกามีหมดมันก็เข้าได้ ครับแต่เพราะฉะนั้นหมอซันจึงบอกว่าท่านมีของเนี่ยมีวัตถุมงคลเนี่ยได้ไปเนี่ย ท่านต้องบอกกล่าว นะครับต้องบอกกล่าว ครับผมขอบารมีหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกถ้าท่านได้ตะกรุดหลวงพ่อจงไป ขอท่านตะกรุดคุ้มครองข้าพเจ้าอย่าให้มันได้เข้ามา เอ่ยชื่อเอ่ยนามมัน นะผมไม่งั้นมันเข้ามาได้มันแอบได้มันปีนหน้าต่างก็ได้มันมุดเข้าทางอากาศก็ได้มุดใต้ดินก็ได้มันไม่ใช่เหมือนคนนะต้องเปิดประตู เข้ามาในบ้านเคาะก่อนก๊อกก๊อกก๊อกถ้ามีคนขานรับถือว่าเข้าได้อันนั้นไม่ใช่นะ มันเมื่อตอนก็มันไม่รู้ในหนังมันเป็นอย่างนั้น แต่ว่าของจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นมันมุดใต้ดินมุดมันมาได้หมดนะ แล้วพวกนี้มันเก่งกว่าเรามันจอมขมังเวท ครับผมมันเก่งกว่าเรามันจอมขมังเวท นะครับผมมันขึ้นอยู่กับตัวไหนด้วยนะแต่เราปิดเอาไว้หมด แล้วเราก็เปิดตำราแปะไว้ทางทิศตะวันออก เขียนพญาเสือโคร่งเฮ้ยได้ผลเลย นะครับไม่งั้นหมอซันก็เอาพวกราหูไปแฝงทางแฝงกันเอาไว้ ครับแต่มันก็ติดราหูไม่บอกกล่าวก็เข้าได้อยู่ดี นะครับมันเป็นเรื่องอะไรที่แปลกมากนะมันเป็นเรื่องอะไรที่แปลกมาก นะครับผมเพราะฉะนั้นบางคนที่ เจอพวกนี้ไม่เจอก็ไม่เชื่อ นะผมไม่เจอก็ไม่เชื่อนะครับแต่ส่วนมากหมอดูเขาต้องมีเขาเจอกันทุกคนหมอซันว่าเดี๋ยวมันก็เจอ <laughs> ดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เจอ นะผมแล้วก็ปิดกันหมดปิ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 ด พอปิดเฮ้ยมันเข้าไม่ได้แล้วใช้ได้แล้วใช้ได้แล้ว แล้วปิดยังไงมันก็เข้าได้ ไปถามครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์บอกเอามีดหมอนะปิดไว้โยม ปิดเอาไว้พุทธังปิดธัมมังปิดสังฆังปิดแล้วแฝงเอาไว้ แฝงไว้มันก็อ้อมไว้ <laughs> มันก็อ้อมมุดใต้ดินเข้ามาโอ้โหมันต้องกางกั้นทุกหมดเลยเว้ย อันนี้เป็นความเชื่อนะจ๊ะนะผมแต่ FC หมอซันรู้อยู่แล้ว มันเข้าได้ นะผมทีนี้เราจะทำยังไงให้ติดพยันมันก็เข้าได้ นะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องหาวิธีให้มันเข้าไม่ได้ เราจะได้นอนสบายไม่วุ่นวาย นะครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มา ซันนี่4289ครับ1คำถาม200บาท นะครับ1คำถาม200บาทส่งคลิปให้บางคนไม่สะดวกบอกชื่อหมอซันเข้าใจว่าคุณเป็นคนมีชื่อเสียงเป็นนักแสดงนักร้องมีชื่อเสียงโด่งดัง หรือว่าเป็นคนมีชื่อเสียงนะครับถ้าไม่ต้องบอกชื่อหมอซันก็ได้หมอซันมีหน้าที่ดูให้ท่านอย่างเดียวครับท่านก็พิมพ์ ชื่อเล่นมาแล้วก็วันเดือนปีเกิดครับตั้งคำถามมาส่งให้200บาทเอง ส่งคลิปให้ นะครับผมนะครับสบายๆส่งคลิปให้นะหมอซันมีหน้าที่ดูอย่างเดียวให้กับท่านนะครับไม่รู้ไม่ต้องมาบอกหมอซันก็ได้แล้วบางคนไม่สะดวกบอกหมอซันไม่ซีเรียสนะครับผมนะครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีจงสุขสมหวังดังใจหมายนะครับขอให้ท่านแช่มชื่นครับ สวัสดีครับ
ดวงชะตาราศีเมถุนประจำเดือนนี้ ด้านการงาน ชาวราศีเมถุนในเดือนนี้จะพบว่าพลังงานในการทำงานของคุณกำลังเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงต้นเดือนที่คุณจะรู้สึกได้ถึงแรงบันดาลใจใหม่ๆ ที่หลั่งไหลเข้ามาทำให้คุณอยากจะลงมือทำสิ่งใหม่ๆ หรือพัฒนาโปรเจกต์ที่ค้างคาอยู่ให้ก้าวหน้าไปอีกขั้น ความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะทำงานได้อย่างเต็มที่ และหากคุณทำงานในสายงานที่ต้องใช้ความคิดริเริ่ม ไม่ว่าจะเป็นงานด้านการตลาด สื่อสารมวลชน หรือการออกแบบ เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาทองของคุณจริงๆ อย่างไรก็ตาม ในช่วงกลางเดือน คุณอาจจะต้องเผชิญกับความท้าทายบางอย่างในที่ทำงาน โดยเฉพาะเรื่องของการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้า อาจจะมีความเข้าใจผิดเกิดขึ้นได้ง่าย เพราะคุณอาจจะพูดหรือแสดงความคิดเห็นออกไปอย่างตรงไปตรงมาเกินไป จนบางคนอาจจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนดื้อรั้น หรือไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ดังนั้นในช่วงเวลานี้ คุณควรจะระมัดระวังการใช้คำพูดให้มากขึ้น พยายามฟังความคิดเห็นของผู้อื่นอย่างตั้งใจ และหาจุดร่วมที่ทุกคนสามารถยอมรับได้ ตัวอย่างเช่น หากคุณเป็นพนักงานขาย และมีการประชุมวางแผนการตลาดสินค้าใหม่ คุณอาจจะมีไอเดียที่ดีมากในการนำเสนอสินค้า แต่หากคุณยืนยันในความคิดของตัวเองเพียงอย่างเดียว โดยไม่รับฟังข้อเสนอแนะจากทีมงาน อาจจะทำให้บรรยากาศในการทำงานเป็นไปในทางที่ไม่ค่อยดีนัก แต่ถ้าคุณเปิดใจรับฟังและผสมผสานไอเดียของทุกคนเข้าด้วยกัน ผลลัพธ์ที่ออกมาจะดีกว่าที่คุณคาดหวังไว้มาก สำหรับชาวราศีเมถุนที่กำลังมองหางานใหม่ หรือคิดจะเปลี่ยนงาน เดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมพอสมควร โดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนที่จะมีโอกาสดีๆเข้ามาให้คุณได้พิจารณา อาจจะเป็นการได้รับข้อเสนองานจากบริษัทที่คุณสนใจ หรือได้รับการติดต่อจากนายจ้างที่มองเห็นศักยภาพของคุณ อย่าลืมเตรียมตัวให้พร้อม และแสดงความสามารถของคุณออกมาให้เต็มที่ ด้านการเงิน การเงินของชาวราศีเมถุนในเดือนนี้จะมีทั้งข่าวดีและข่าวที่ต้องระวัง ในด้านของรายได้นั้น คุณจะพบว่าเงินเข้ามาค่อนข้างสม่ำเสมอ และมีเสถียรภาพดี หากคุณมีงานประจำที่มั่นคง รายได้หลักของคุณจะไม่มีปัญหาอะไร และอาจจะมีรายได้เสริมจากการทำงานพิเศษ หรือโบนัสที่ไม่ได้คาดหวังไว้เข้ามาด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ทำงานขายหรืองานที่มีคอมมิชชั่น เดือนนี้ยอดขายของคุณมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นด้วย อย่างไรก็ตาม สิ่งที่คุณต้องระวังมากที่สุดในเดือนนี้ คือเรื่องของการใช้จ่ายเงิน เพราะคุณอาจจะมีแนวโน้มที่จะใช้เงินแบบไม่ค่อยคิดมากนัก โดยเฉพาะเรื่องของการซื้อของที่ไม่จำเป็น หรือการไปทานอาหารราคาแพงกับเพื่อนๆบ่อยครั้งเกินไป ความต้องการที่จะปรนเปรอตัวเอง หรือทำตามกระแสสังคม อาจจะทำให้คุณจ่ายเงินออกไปมากกว่าที่ควรจะเป็น ตัวอย่างเช่น คุณอาจจะเห็นเพื่อนโพสต์รูปกระเป๋าแบรนด์เนมใบใหม่ในโซเชียลมีเดีย และคุณก็รู้สึกอยากได้บ้าง หรืออาจจะมีการลดราคาสินค้าในห้างสรรพสินค้า ที่ทำให้คุณอดใจไม่ไหว จนซื้อของหลายอย่างที่จริง ๆ แล้วไม่ได้จำเป็นต้องใช้ในตอนนี้ การใช้จ่ายแบบหุนหันพลันแล่นเช่นนี้ อาจจะทำให้ในช่วงปลายเดือน คุณรู้สึกกังวลเรื่องเงินเดือนที่เหลือไม่พอใช้ สำหรับเดือนนี้คำแนะนำคือ คุณควรจะวางแผนการใช้เงินให้ดีตั้งแต่ต้นเดือน แบ่งเงินออกเป็นส่วนๆอย่างชัดเจน ว่าส่วนไหนเป็นค่าใช้จ่ายจำเป็น ส่วนไหนเป็นเงินออม และส่วนไหนเป็นเงินที่สามารถใช้ตามอิสระได้ หากคุณมีวินัยในการจัดการเงินแบบนี้ คุณจะพบว่าท้ายเดือนคุณยังมีเงินเหลือพอที่จะเก็บออมได้อย่างสบายใจ สำหรับการลงทุนในเดือนนี้ไม่แนะนำให้คุณเสี่ยงกับการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง เช่น การเล่นหุ้นระยะสั้น หรือการลงทุนในโครงการที่ยังไม่มีความชัดเจน ควรรอดูสถานการณ์ให้มั่นคงก่อน หรือหากจะลงทุนก็ควรเลือกรูปแบบที่มีความเสี่ยงต่ำและมั่นคง เช่น กองทุนรวมระยะยาว หรือการออมเงินในบัญชีที่ให้ดอกเบี้ยที่ดี ด้านความรัก สำหรับคนโสด ชาวราศีเมถุนที่ยังโสดอยู่ในเดือนนี้ จะพบว่าเสน่ห์ของคุณกำลังเปล่งประกายออกมาอย่างเต็มที่ คุณจะมีโอกาสได้พบปะผู้คนใหม่ๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นจากการทำงาน การเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคม หรือแม้กระทั่งการพบเจอกันโดยบังเอิญในชีวิตประจำวัน ความเป็นกันเองและอารมณ์หุนของคุณ จะทำให้หลายคนสนใจ และอยากจะเข้ามารู้จักคุณมากขึ้น ในช่วงต้นเดือน คุณอาจจะได้รู้จักกับคนที่มีเสน่ห์น่าสนใจ โดยเฉพาะคนที่มีความฉลาดหลักแหลม มีมุมมองที่กว้างไกล และพูดคุยกับคุณได้เข้ากัน บุคคลนี้อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานคนใหม่ หรืออาจจะเป็นคนที่คุณพบเจอในงานสังสรรค์ หรือแม้กระทั่งเป็นคนที่คุณแชทคุยกันผ่านแอปพลิเคชันออนไลน์ ความรู้สึกที่ดีจะค่อยๆเกิดขึ้น เมื่อคุณได้พูดคุยกันบ่อยขึ้น และคุณจะรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้พูดคุยหรือพบเจอกับคนคนนั้น อย่างไรก็ตาม คุณควรจะระวังไม่ให้ตัวเองหลงไหลจนเร็วเกินไป เพราะในช่วงกลางเดือน คุณอาจจะค้นพบว่าคนที่คุณสนใจนั้น อาจจะยังไม่พร้อมสำหรับความสัมพันธ์ที่จริงจัง หรืออาจจะมีบางอย่างเกี่ยวกับอดีตของเขาหรือเธอที่ยังไม่ได้ปิดให้เรียบร้อย ดังนั้น การใช้เวลาทำความรู้จักกันอย่างช้าๆ และไม่เร่งรีบตัดสินใจอะไรจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า ตัวอย่างเช่น คุณอาจจะได้รู้จักกับชายหนุ่มหรือสาวสวยที่คุยกันเข้ากันมาก พูดคุยกันทุกวันจนคุณเริ่มรู้สึกว่าตัวเองอาจจะชอบคนคนนี้ แต่เมื่อเวลาผ่านไป คุณอาจจะพบว่าคนคนนั้นยังคงติดต่อกับแฟนเก่าอยู่ หรือยังไม่แน่ใจในความรู้สึกของตัวเอง สิ่งเหล่านี้เป็นสัญญาณที่บอกว่าคุณควรจะให้เวลากับตัวเองและอีกฝ่ายมากขึ้น ไม่ควรเข้าไปลงลึกในความสัมพันธ์จนเร็วเกินไป สำหรับช่วงปลายเดือน บรรยากาศจะดีขึ้น หากคุณและอีกฝ่ายได้ผ่านการทำความรู้จักกันมาอย่างดี และพบว่าอีกฝ่ายก็มีความจริงใจกับคุณเช่นกัน โอกาสในการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีจะเกิดขึ้นในช่วงนี้ เพียงแค่อย่าลืมที่จะเปิดใจรับฟังและเข้าใจกัน เพราะความสัมพันธ์ที่ดีนั้นต้องสร้างบนพื้นฐานของความเข้าใจและความไว้วางใจซึ่งกันและกัน สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว สำหรับชาวราศีเมถุนที่มีคู่อยู่แล้วในเดือนนี้ จะเป็นช่วงเวลาที่ท้าทายความสัมพันธ์ของคุณอยู่บ้าง โดยเฉพาะในเรื่องของการสื่อสารระหว่างกัน คุณอาจจะรู้สึกว่าคู่ของคุณไม่ค่อยเข้าใจคุณเท่าที่ควร หรือคุณเองก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคู่เท่าที่ควร เพราะยุ่งกับเรื่องงานหรือกิจกรรมอื่น ๆ มากเกินไป ในช่วงต้นเดือนอาจจะมีการทะเลาะกันเล็ก ๆ น้อย ๆ เกี่ยวกับเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ เช่น คุณอาจจะนัดกินข้าวกับเพื่อนโดยไม่ได้บอกคู่ก่อน หรือคู่ของคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณให้เวลากับงานหรือโทรศัพท์มากกว่าให้เวลากับเขาหรือเธอ ปัญหาเหล่านี้ถึงแม้จะดูเล็กน้อย แต่หากไม่ได้รับการแก้ไขและปล่อยให้สะสมไป ก็อาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งที่ใหญ่ขึ้นได้ สิ่งสำคัญที่สุดในเดือนนี้คือการสื่อสารกันอย่างเปิดเผยและตรงไปตรงมา หากคุณรู้สึกไม่พอใจในเรื่องใด ก็ควรจะพูดคุยกับคู่ของคุณอย่างสงบและมีเหตุผล ไม่ใช่เก็บกดหรือระเบิดอารมณ์ออกมาในเวลาที่ไม่เหมาะสม ในทางกลับกัน คุณก็ควรจะเปิดใจรับฟังความรู้สึกของคู่คุณเช่นกัน เพราะทุกคนต่างก็มีความต้องการและความรู้สึกของตัวเอง ตัวอย่างเช่น หากคู่ของคุณบ่นว่าคุณไม่ค่อยมีเวลาให้เขา หรือเธอ แทนที่จะโต้แย้งหรืออ้างว่าคุณยุ่งกับงาน ลองหาเวลาจัดสรรให้กับความสัมพันธ์มากขึ้น เช่น ตั้งนัดหมายเฉพาะของคุณสองคนในสัปดาห์ละครั้ง ไปทานข้าวด้วยกัน ดูหนังด้วยกัน หรือแม้กระทั่งแค่อยู่บ้านคุยกันอย่างตั้งใจ การใส่ใจในเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ เหล่านี้ จะทำให้คู่ของคุณรู้สึกว่าเขามีความสำคัญในชีวิตของคุณ ในช่วงปลายเดือน หากคุณและคู่ได้ผ่านพ้นความขัดแย้งเล็ก ๆ น้อย ๆ มาได้ดี ความสัมพันธ์ของคุณจะแข็งแกร่งขึ้น และลึกซึ้งขึ้นมากกว่า คุณจะเข้าใจกันมากขึ้นว่าแต่ละคนต้องการอะไร และจะรู้ว่าจะปรับตัวอย่างไรให้เข้ากับอีกฝ่ายได้ดีขึ้น การที่ผ่านพ้นความท้าทายมาด้วยกันนั้น จะทำให้พันธะของทั้งสองแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น โดยรวมแล้ว เดือนนี้เป็นเดือนที่ต้องการความอดทนและความเข้าใจระหว่างกัน แต่หากผ่านมันไปได้ด้วยดี ความสัมพันธ์ของคุณจะเติบโตและพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น อย่าลืมว่าความรักที่แท้จริงนั้น ต้องการการดูแลเอาใจใส่ และการให้เวลากับกันอย่างสม่ำเสมอ